สวัสดีครับ ดูแลตัวเองยังไงในการที่อายุ 42 โดยไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์นะครับ แล้วก็ลดไขมันหน้าท้องในวัยที่มีเหตุมีผลนะครับ ก็คือว่าผมจะเน้นนะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรกิน แต่ถ้าผมจะวางแผนอาหารในการโภชนาการ มื้อหนึ่งนะครับ มื้อหนึ่งมื้อเช้าเนี่ยอย่างน้อยอ่ะผมต้องมีผักแบบนี้นะครับ ผมต้องกินให้หมดนะครับ ผักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ มีไข่เป็นไข่อะไรก็ได้ครับ แต่นี่ผมใช้ไข่เวฟเอานะครับ แล้วก็ใส่ปลานะครับ ผมแล้วก็ต้นหอมผักชี ตามด้วยพวกเครื่องแกงนะครับ เสร็จแล้วก็มีผลไม้นะครับ จะเป็นฝรั่งกล้วยวิตามินซีอะไรก็ได้ให้มันแตกต่างกัน ทีนี้เราทำยังไงคือเรากินนะครับ กินอาหารให้เป็นยา เมื่อเป็นยาแล้วมันจะเป็นต่อต้านนะครับอนุมูลอิสระเพื่อให้มีภูมิร่างกายที่แข็งแรง เมื่อเรามีภูมิแข็งแรงนะครับ มันก็สามารถที่จะไปต่อสู้กับโควิดได้นะครับ ถ้ามันจะเป็นอาจจะติดน้อยมันอาจจะเป็นซากน้อยๆก็ได้นะครับ ฉะนั้นทำตัวเองให้มีความสุขด้วย ผมก็จะเล่นนะครับ TikTok ร้องเพลงนะครับ แล้วก็ก่อนวันพระผมก็จะสวดมนต์แค่นี้นะครับ แล้วจะออกไปข้างนอกคือล้างมือนะครับ สวมแมสนะครับ ใส่หน้ากากนะครับผม ถ้ามันจะติดเราก็ยอมรับสภาพ แต่เราอย่าเสพข่าวที่มันเป็นข่าวแชร์ที่ข่าวปลอม ทีนี้เราช่วงโควิดนะครับ ยุคใหม่เราทำชีวิตให้มีความสุขนะครับ กับมันชีวิตเราก็จะมีความสุขเองนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ จากใจเจเจ ทานข้าวด้วยกันอย่างมีสุขภาพที่ดีและอย่างอร่อย คุณก็สามารถทำได้ครับ ให้ดูหน้าสดนะ 42 แล้ว ขอบคุณครับ